เชื่อลิขสิทธิ์ไหมนี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อะไรที่หามานาน
เอ้า วันนี้
มันไม่มีสีได้สีดำหรอ
มันจะมาดู
อันนี้ก็สวยอุ้ย
ไม่บอกหรอก เดี๋ยวพี่น้องสหูก่อน
ไปบอกแมน
ว่าเราสิไปหยัง
แมนแต่ว่าตัวนี้ให้พี่วันเลือก
เฮ้ยอันนี้สวย อันนี้ก็สวย
ไม่ชอบสีนี้
นี่นะ
นี่สวยนี่สวย
อันนี้มันสีมันเปลี่ยนสีน้ำเงินก็สวยนะขาวน้ำเงินเนี่ยแต่อันนี้สวยว่ะเอออันนี้ก็สวย
เอาสีขาวสวยกว่า
มันแหล่เร็ว สีดำนี่ล่ะงาม
ที่ดำมันมีเลยไม่ใช่กันไหน
เกือบ
แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้สวยว่ะ
อืม
ปึ้งเมื่อนั้นซื้อเมื่อนั้นมองอ่ะ
เนี่ยอันหนึ่ง
อืม
นั่นน่ะดูตัวนั้นด้วยเอ้ยเบิ้งตัวนั้นน้ำแดง
ที่บอก
เนี่ย
อันนี้ใส่บ่ครับ
สี่สามสี่สองสี่สาม
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์พี่หยือนะคะ ว่าพี่หยือมาพาไปวัดมาซื้อโทรศัพท์เซอร์ไพรส์พี่หยือนะคะ
ไม่ใช่กระดาษเลย
ไม่เซอร์ไพรส์บบุ
ลอกเลยปะครับ
ไม่ต้องมายิ้ม
อันนี้เบอร์เลย
โอ้ยพี่วัดแต่สีเมื่อกี้ก็สวยนะ
ดูหน่อยสี่สิบสามเอ้ยเอ้ยเบิร์นสี่สิบสามน้ำเนี่ยคงเมื่อกี้
แล้วเราจะพามันไปซื้อโทรศัพท์ใช่ไหมเซอร์ไพรส์มัน
ครับมากเลย ได้ไหมเป็นแปลกๆว่ะ
เออ
ก็คือ
แปลกๆอะว่าคือว่าคือ
อืมใส่แล้วไม่สวย
ว่าคือ
มันต้องสั่งเหรอวะ
ฮะ
มันต้องสั่งเหรอวะเกือบจังสิ
สร้างจังไหน
มันมีร้านมันอยู่ไหมก็สวยอะข้างหลังก็สวยอะมันดูเยอะเกินไป
เท่ดี ฮะดูเยอะเนาะ
หรือว่าหรือว่าชอบแบบเยอะๆถ้าชอบเยอะๆก็สวย
ไม่มันก็เยอะมันก็แต่สบายนะนิ่ม
เบอร์นี้พอดีป่ะล่ะ
ๆบอดครับ
ไปฝ่าเถอะ
อ้าวเยอะนี่
งั้นซื้ออันนี้ดีกว่า
วันนี้มีหนูจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมวะ
ไม่บอกเลยไหมหรือว่ายังไม่บอก แต่ว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรพี่หญิงหรือเปล่านะ
พี่วัด พี่วัดจะซื้อ iPhone 14 Pro Max ให้
เหรอ
ใช่
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ไหมนี่ หรือว่ารู้แล้วเนี่ย
กำลังอ้อนอยู่เนี่ย
ไปอ้อนนะ บางทีได้นะ
ฮะ
บางทีได้จริงๆนะ
เหรอ
เออ จริง จริงนี่พูดจริง
เออมาดูช่วยหน่อย
เออ
โอ้ย
ไม่สวยวะ
เอาเอาเสียเงินดิพี่
มันดูแปลกๆอะไรไม่รู้
บ่มีอันผู้
อืม
เออนั่นคุณสวยๆนั่นน่ะ
นั่นสวยนั่น นี่เชียร์อันนั้นนะ
อันนี้ใส่สบายมาก
แต่หนูเชียร์นั้นนะ
อันนี้เบอร์ที่ไลฟ์ซี่อย่าง
นี่แหละ อันนี้แหละ
เออ นี่คืออ่า
มันเหมาะ
อันนี้เอา อันนี้เชียร์
เท่ smart
อันนี้เชียร์เลยเอาเลย
หล่อใช่ นี่ก็เชียร์
อันนี้สวยว่ะ
ใช่
ชอบชอบไหมล่ะ
ชอบ
ชอบสีไหน
นี่แหละ
ใช่ เอาสีนี้แล้วคู่นี้แหละ
ใช่ถูกไหม
เอาคู่นี้แหละ ใส่วันนี้เลย
ใส่เลยใส่เลยไหมนี่
ใส่เลยใส่เลย หล่อเท่ smart
อันนี้พี่
แมนมากปุ๊ย
สี่
เท่ smart แมนมากเลยนะจะบอกให้
อันนี้ก็ใส่สบาย
ไม่ไม่นี่โบทคู่นั้น
ใส่เล่นก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้
ใช่
ตามหามานานมาก
นานแค่ไหน
แปดปีครับ
นานเท่าชุดคลุมไหม
เอ่อ ไม่นานเท่าชุดคลุม ชุดคลุมสี่ปี
อันนี้กี่ปี
อันนี้อันนี้ตามหามาสองปี
อ๋อ อะไรมันก็ไม่สู้ชุดคลุมหรอกเนาะ ถ้าชุดคลุมหายหนูจะโกรธไหม
โกรธมาก เพราะรอมานานมาก สี่ปีตั้งแต่ปีหกสอง
พี่หญิงก็ได้เหรอ
ไม่ที่จะไปใส่เพลงโชว์อะเพลงนั้นอะ
เพลงไหน
เพลงพี่วัดไง ใส่อย่างนี้มันเหมือนมัน smart อะ
โอ้ยใส่แล้วน่ารักมากเลยนะพี่หยือ
ว่าจะเบอร์นั่นเดี๋ยววะมันใหญ่หรอวะ
มันขายาวมันหนาหลักมันใส่
อืม
ฮะไม่ต้องใหญ่ไปไหมพี่
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรา
ใหญ่ไปนิดนึง อันนี้เบอร์อย่างหนึ่ง
รอไปชมตอนที่พี่วัดพาน้องหญิงไปซื้อโทรศัพท์เลยนะคะบ่ต้องมายิ้มบ่บ่รู้ว่าเขาสิซื้อให้อีหลีบ่บ่ต้องมายิ้ม
อะไร
<laughs> ค่ะพี่น้องเราซื้อรองเท้าแล้วแล้วนะคะ แต่แล้วตอนนี้เราก็อยู่พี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 ่
พี่บอก
เออ
มีสิบสี่โปร
ไหน
มีไหมอะ
มี
นี่ครับ
ความจำอันนี้อันหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งเทราไบต์เหรอ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้จะมีถ้าสิบสี่ Pro หรือว่า Pro Max ครับ
โปรแม็กบอกโปรแม็ก
โปรแม็กครับ
Pro Max เดี๋ยวเช็คให้สักครู่
แล้วแล้วซื้อซื้อให้แต่ยิวเหรอ ไม่ซื้อให้นี่ด้วยเหรอ
จะซื้อคนละห้าเครื่องไปเลย
โอ้พี่ว่าจะซื้อให้คนละห้าเครื่องเลยนะ
แล้วหาเครื่องเลยเราจะเล่นไหวไหมเนี่ย
โอ้ยเล่นไม่ไหวหรอก อะไรคนเลยจะมารวยขนาดนี้สวยและใจดีหล่อใจดี
ไม่รวยได้ไง ขนาดนี้ยังใช้สามสามหนึ่งห้ามันทน
ถ้าหนึ่งเทราไบต์จะเหลือแต่สีทองครับ
ทองก็คือเอาเลยใส่เคสเข้าไปเอา
เอาเหรอ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาปกติ 67,900 บาทลดเหลือ 65,400ครับ
กูสองพันเหรอ
แล้วแล้วหกหมื่น
เอออยากได้สีม่วงจัง
จะรอไหมล่ะ
ถ้าไอเอาเสียวสีอย่าง
ถ้ารอนี่
ไอ้อะไรสีม่วงม่วงหรือเขียวนี่
เนาะ
อ่าถ้าราคาปกติมัน 66,900 ครับผม
อ๋อ
ถ้ารอสีอื่นอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับผม
โอ้นานเลย
สมพ่ออายุที่สิบหกพี่ได้ที่สิบห้า
แล้วก็ถ้าความจำถ้าความจำอื่นนะครับอย่างเช่น มันมีความจำอะไรบ้างครับพี่
มีถ้าตอนนี้ที่หน้าร้านจะมี 128 256 ครับผม ถ้า1เทราไบต์จะมีเป็นสีทอง
ถ้าเกิดสองห้าหกนี่มีสีอะไรครับ มีสีม่วงไหมครับ
เดี๋ยวเช็คให้สักครู่
นี่ตัวอยากได้ที่สบายไหมตัวอยากได้เลยไหมใช่ได้อยากได้สีนี่
สีม่วงเหรอ
ก็สิเล่นความจำกันเล่นไปเลย
เออ จะเล่นความจำหรือจะเล่นสี
ซื้อมากก็สิได้ซ้ำเก่า
อันนี้สีอย่างสนะ
จะย้ายข้อมูลด้วยไหม
ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถาม อันนี้มัน turn ได้ไหมครับหมายถึงว่า
เชิญได้ครับผม สามารถเทรดได้
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้เลย
จะรอสีม่วงไหมล่ะ
แล้วแต่
ถ้าสีม่วงต้องได้มัดจำอะค่ะแต่ว่าอาจจะได้รอของประมาณสอง
บอกเจ็ดโมงราคาใหญ่ๆไปเลย
ว้ายได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ทายข้อมูลอีกเลย
เดี๋ยวผมเช็คสินค้า
เครื่องชั่วโมง
แม่น
แป๊บนึงนะคะลูกค้า
ผมมาตะเวนตรงมาเฮ็ดอย่างอื่นผมก็นึกว่าเดินทางบ่พอชั่วโมง
ร้อยหนึ่งโล
ตั๋วซื้อตั๋วตั๋ว
โอ้ฮัลโหลอันนี้
อีดามึงตั๋วกูมาบ่
นำตั๋วคุณมา นี่ออกไปนี่สี่สิบห้าสิบโลเอง
นี่อะไรเนี่ยสิบสี่โปรเหรอ
เออ นี่สิบสี่โปร
เครื่องน้อยคิวเหลือมากเลยอะ
โอ้เหรอเป็นบลูทูธอะไรด้วย
สีทองมันก็สวยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากได้สีทึบๆเหมือนตัวเองจะเหมาะกับสีทึบๆมากกว่า
สีดำได้ไหม
จะชอบกับสีนี้อยู่แล้ว
เยอะสีดำได้ไหม
สีดำได้ไหม ถ้าสีม่วงคือ มันไม่มีเลยอะครับ
ก็สิเล่นความจำกันเลย
มันมีสาขาละเครื่องเนาะไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ไหม
เล่นจำไปเลย
แต่ว่าถ้ามัดจำก็อาจจะได้รอสินค้าประมาณสองเดือนครับ
งั้นมันมีแต่ว่ามันมีสีดำใช่ไหมครับ
สีดำใช่ครับ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บ
อืม
ไม่ใช่นะคือแบบ
เออก็ได้ หมายถึงสีดำหมายถึงหนึ่งที่เราไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ไงก็สวยนะ
ดำก็สวย แต่หน้าจอมันก็ดำหมดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ สีดำจะเป็นเหมือน 14 Pro เลยครับลูกค้า ตัวเครื่องเล็กอะครับ เป็นสีเดียวกัน
สวยนะ
อันใดล่าสุด อันใด Pro Max
สวัสดีครับ
เนี่
นี่ก็แบบ
โทรศัพท์ปีหน้าสองห้าสามครับเออพี่ครับผมพอพอผมจะ
ยโปรแม็ก
พอดีผมจะรบกวนสอบถามหน่อยครับพอดีผมโทรไปวันนั้นเอ่อพี่เขาบอกว่าตัวหนึ่งเทราไบต์สีดำมันว่าง ตอนนี้ยังว่างอยู่ไหมครับ
เอาไง
เออมันน่าสิเพราะสีนี้คนเอาเยอะมากมันน่าจะแบบหลายสาขาอาจจะแบบไม่ค่อยมี
พอดีผมโทรไปขอมาก่อน
เออแต่ที่เกาเซ็นทรัลอุดรน่าจะมีนะ
ไม่สวัสดีมีเข้าตัวเข้ามาต้องโทษเขาเลย
ไม่ได้ตั๋ว
ตัวมาเจออะไรก็ไม่รู้
เจออะไร
เพราะว่าผมผมโทร
เจอรองเท้านี่ไงคู่นี้เลย
เออตัวมาซื้อรองเท้านี่ไง
มีสามเครื่อง
ไม่ดีเหรอ แต่ว่าตามหามานานไงรองเท้าน่ะ
ก็สามปีอ่ะ
ถ้าสีดำได้อยู่ครับแต่
สองไม่ใช่เหรอ
สองปีครึ่ง
ว่าจะประมาณห้าวัน
ไปเอาหมองอื่นก็ได้
เออ
หรือว่า หรือว่าเอางี้เดี๋ยวที่เราหรือว่าเอางี้งั้นพรุ่งนี้พี่มาใหม่ไหม เดี๋ยวผมไปเอาให้พรุ่งนี้
มันเดินทางอะครับ
อ๋อจะเดินทางประมาณสีทองบอก เพราะว่าถ้าเป็นสีม่วงหรือว่าสีอื่นอ่ะ มันต้องได้ออกมาจากสาขาอื่น
อ่าทำไมมึงอยู่อุดร
ถ้าหนึ่งเทราไบต์อะมันหายาก
ทำไมมึงอยู่อุดร
อะไรนะ
ทำไมมึงอยู่อุดร
เดี๋ยวลองดูห้าหนึ่งสองให้ว่าห้าหนึ่งสอง
อืม
ฟังหน่อยตัว
ไปดูก็ได้บังเอิญมาเฮ้ย
ปะ
ไปทางไหน
เออ
อืม
ห้าหนึ่งสองอันนี้ห้าหนึ่งสองความจำเหรอครับพี่หวัง
ใช่ครับผม เดี๋ยวผมดูให้
อืมห้าหนึ่งสองก็ได้อะไรอยู่
ฮะ
ห้าหนึ่งสองกิกะไบต์หรอ
ก็บอกหนึ่งไปโหลดหนึ่งที่เราไปไปโหลด ค่ามันได้
อดใจอีกนิดเดียวหนึ่งก็ได้เต็มสูบ
เออ เนี่ยหนึ่งหนึ่งเทราไบต์เนี่ย เพิ่มเงินอีกแค่
เออ เออว่ะ
ไม่เท่าไหร่เอง
นิดเดียวไม่ถึงตั้งค่า
ปะ
มึงเขาไปเล่นเขาไปเขาไปเล่นอยู่อั่น
นี่มื้ออื่นนี่เราเล่นอยู่อุดร
หนองเรือ
แต่ว่าถ้าจะเอาสีดำอาจจะได้รอพรุ่งนี้
เออไม่เป็นไรก็ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ที่ร้านจะเหลือแต่สีทองครับ
ค่ะ ว้าย ไปไสที่นี่
ยายก็ไม่ได้เพราะอ่ะมีเขาเรียกอะไรน่ะ มีงบให้แค่วันนี้ โอ้ก็ไม่ได้เลย
ยื้อ สมน้ำหนาวก็เลยบ่ได้จำโทรศัพท์เขา พี่วัดอุตส่าห์บอกว่ามีงบให้แค่วันนี้วันเดียวนะเฮ้ยสงสารพี่หยือจังเลยอะสงสารพี่หยือจังเลยอะ
ไปใส่บันนี่
เอากินข้าว
ครับ กินแบบไหนกินลิควิดบ่
แม่นนี่อยากกิน KFC จัง
มันได้กินหมดเลยที่เอฟซี
เอ้า ก็มีมันมันมีเขานะแม่ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> สงสารพี่หยือจัง โอ้ยก็เลยไปโทษสารของเขาอ่ะโอ้ยไม่เป็นไรนะพี่หยือนะ
ครับ
หมดแล้วเหรอ หมดโปรยัง
หมดโปรแล้วเนี่ย
ไม่แค่วันนี้วันเดียวเหรอ
หมด หมดถึงประมาณสี่โมงครึ่งอ่ะ
โอเค หมดแล้วพี่หยือไม่ได้แล้วจากที่จะได้โทรศัพท์ฟรีเครื่องละหกเจ็ดหมื่นโอเคค่ะพี่น้องทั้งนี้ทั้งนี้เดี๋ยวเราพอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องน้องปายลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ